สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเมย์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
B K N
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต้อนรับเปิดเทอมใหม่กับกิจกรรมผ่านรายการ BKN Family
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ ต้อนรับเปิดเทอมใหม่ วันนี้คุณครูมีภารกิจ สาม ภารกิจให้เด็กๆพิชิต และเราจะมีรางวัลใหญ่ให้ด้วย เด็กๆ พร้อมจะทำกิจกรรมหรือยังครับ งั้นเราไปลุยกันเลย เย้
Mission ที่ หนึ่ง คุณหนูแต่งตัว กติกา หนึ่ง เพื่อนในทีมหนึ่งคนสวมชุดนักเรียนให้ถูกต้องตามแบบฉบับบ้านคุณหนู สอง ให้เด็กๆสวมถุงเท้าและรองเท้าให้ถูกต้อง สาม วิ่งอ้อมจุดที่วางไว้ให้ แล้ววิ่งกลับไปแตะมือเพื่อน ทีมไหนสั่นกระดิ่งก่อน ทีมนั้นเป็นผู้ชนะเลยค่ะ การแต่งกายที่ถูกต้องของโรงเรียนอนุบาลบ้านคุณหนูเป็นแบบนี้ค่ะ
Mission ที่สองของใช้คุณหนู กติกา หนึ่ง ให้แต่ละทีมช่วยกันเลือกหนังสือเรียน สอง เก็บกล่องนมใส่กระเป๋า สาม สะพายขวดน้ำ
ของใช้คุณหนูที่เด็กๆต้องเตรียมมาในวันเปิดเทอมมีดังนี้ค่ะ
นม ชุดสำรอง ขวดน้ำ แมส ผ้าเช็ดหน้า หวีสำหรับน้องผู้หญิง และหนังสือเรียนค่ะ mission ที่สาม คุณหนูไปโรงเรียน กติกา ทีมสีไหนขับรถถึงเส้นชัยก่อน ทีมนั้นชนะไปเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับสามเกม mission ของเราในวันนี้ท่านผู้ชมทางบ้านสนุกกันไหมครับ เด็กๆครับการที่เรามาอยู่ด้วยกันในสังคมใหม่ในรั้วโรงเรียนของเราก็จะต้องมีข้อตกลงในการอยู่ร่วมกันเช่นการพูดจาให้ไพเราะมีหางเสียงมีครับมีค่ะและการแต่งกายให้สะอาดถูกต้องตามกฎของโรงเรียนแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความสุขด้วยนะครับซึ่งตรงกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนของเราเด็กๆทุกคนอย่าลืมปฏิบัติกันนะครับแล้วครูกุ๊กฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้เห็นคลิปพวกเราในทันทีนะครับและวันนี้ครูกุ๊กขอลาไปด้วยภาพกิจกรรมน่ารักน่ารักของเด็กๆทางบ้านนะครับแล้วเจอกันในวันเปิดเทอมครับสวัสดีครับ
อ๋อ ทำไมสวดมนต์ไม่พร้อมกันอ่ะ
วันนี้ครูกุ๊กจะพาทุกคนไปพิชิตภารกิจ พิชิตภารกิจต้อนรับเปิดเทอม ตาเลยปุ๊บ ตาเลย
นี่นี่ก็ขยันให้ตาเลย เอามา
ให้เร็วกว่านี้ให้เร็วกว่านี้ เบี่ยงแล้วกอดไว้ก็ได้ ห้าสี่สามสอง มันนานไปแล้วสิบแปดวิแล้ว